จากลีกอันดับ1ครับในยุค 2000 สุดท้ายเนี่ยตอนนี้กลายเป็นลีกที่ไม่อยากมีใครเอาครับเพราะทั้งคุณภาพของนักเตะทั้งคุณภาพของสตาร์ในทีมแต่ละทีมเนี่ยไม่ได้น่าดึงดูดเหมือนเมื่อก่อนแล้วทำให้ตอนนี้สถานการณ์เซเรียอาเนี่ยคือไม่มีคนดูด้วย 1 ไม่มีรายได้เข้าไปในลีกด้วย 2 คือเรียกได้ว่ามีปัญหาเยอะมากๆครับผมก็คือคนอิตาลีเนี่ย มักจะเข้าถึงสื่อหรือว่าเข้าถึงสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ย โดยวิธีการผิดกฎหมายณตอนนี้นะครับกัลโชเซเรียอาเป็นลีก 5 ลีกใหญ่ยุโรปลีกเดียวที่ยังไม่มี ช่องทางการถ่ายทอดสดในประเทศไทยอย่างถูกกฎหมายนะครับซึ่ง เหตุผลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่วุ่นวายมากจากลีกอันดับ1ครับในยุค 2000 สุดท้ายเนี่ยตอนนี้กลายเป็นลีกที่ไม่อยากมีใครเอาครับเพราะว่า พูดตามตรงว่าในฐานะแฟนกัลโชเซเรียอาเนี่ย ฟุตบอลเนี่ย drop ลงไปเยอะพอสมควรครับทั้งคุณภาพของนักเตะทั้งคุณภาพของสตาร์ในทีมแต่ละทีมเนี่ยไม่ได้น่าดึงดูดเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่ละทีมเนี่ยต้องไปซื้อนักเตะที่ลีกอื่นไม่ค่อยอยากใช้เข้ามาร่วมทีมหรือว่าอย่างยักษ์ใหญ่อย่างยูเวนตุสเนี่ยที่คอยขับเคลื่อนลีกที่ทำหน้าที่ฟังก์ชันเหมือนกับบาเยิร์นในบุนเดสลีกาเนี่ย สถานการณ์ก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่นักครับทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันกลายเป็น สถานการณ์ที่ย่ำแย่ของลีกไปด้วยเลยซึ่งในส่วนของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดเนี่ยเท่าที่ผมได้ไปรวบรวมข้อมูลมาครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากการเจรจากับทาง beIN ที่เป็นตัวแทนหลักในการถ่ายทอดให้กับหลายประเทศ ที่ยังเขาเรียกว่า stall หรือว่าถูกพักอยู่นะครับคือมีการเจรจากันอยู่แหละแต่ว่ามันไม่คืบหน้าแล้วฤดูกาลมันเปิดมาแล้วเนี่ยฮะ matchday แรกเนี่ยเตะกันเกือบจะครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่มีใครได้ดูเลยแล้วที่สำคัญเนี่ยปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในไทยครับในออสเตรเลียหรือว่าในอินเดียประเทศที่มีประชากรเยอะๆเนี่ยก็มีปัญหาเช่นกันทำให้ตอนนี้สถานการณ์เซเรียอาเนี่ยคือไม่มีคนดูด้วย 1 ไม่มีรายได้เข้าไปในลีกด้วย 2 คือเรียกได้ว่ามีปัญหาเยอะมากๆครับผมอีกหนึ่งปัญหาครับที่เซเรียอาพบเจอเลยเหมือนกับทาง ไทยลีกด้วยซ้ำครับเหมือนกับประเทศไทยเลยครับก็คือคนอิตาลีเนี่ย มักจะเข้าถึงสื่อหรือว่าเข้าถึงสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ย โดยวิธีการผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นช่องทางลิงก์ช่องทางอะไรก็ตามที่ ทำให้ทางลีกหรือว่าทางสตรีมมิ่งในประเทศของเขาเนี่ยขาดรายได้ไปค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งปัญหานี้ก็เหมือนกับคนไทยแหละครับคือ 1 เกิดจาก เรื่องของราคาที่บางทีมันแพงเกินไปไหม เกิดจาก 2 ก็คือความตระหนักรู้ในการเข้าถึงสิ่งผิดกฎหมายพวกนี้ครับคือบางทีคนไทยบางคนก็ รู้สึกชินกับการจะดูอะไรแบบนี้ดูแบบไม่เคยเสียเงินมาก่อนหรือดูแบบเสียเงินน้อยๆมาก่อนแล้วพอต้องไปเสียตังค์เยอะๆเนี่ย ก็เกิดปัญหาตามมาเยอะครับในแง่ของผู้ที่ถือครองลิขสิทธิ์หรือผู้ที่ถ่ายทอดสดเนี่ย ก็จะขาดรายได้ไปค่อนข้างเยอะครับหรือว่า ในส่วนของคนที่ ซื้อถูกลิขสิทธิ์อยู่เป็นประจำแล้วก็จะเจอกับปัญหาเรื่องราคาแพงขึ้นกับทุกปีครับเพราะต้องยอมรับว่าในแง่ของผู้ประกอบการนะครับพอคนสนับสนุนของมีลิขสิทธิ์น้อยๆเนี่ยครับ ทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องเพิ่มราคาเพื่อให้พวกเขาอยู่ได้ครับและในท้ายที่สุดเนี่ยพอราคามันเพิ่มสูงขึ้นไปอีกเนี่ยกลายเป็นว่าคนก็มาสนับสนุนหรือว่าใช้จ่ายแบบถูกลิขสิทธิ์น้อยลงไปอีกฮะซึ่งก็เป็นปัญหาที่คาราคาซังทั้งในไทยแล้วก็อิตาลีมาเหมือนกันครับ กลับมาในแง่ของฟุตบอลเนี่ยถึงแม้ทีมในกัลโช่เนี่ยจะทำผลงานในฟุตบอลยุโรปได้ค่อนข้างดีนะครับแต่สถานการณ์ในลีกของพวกเขาเนี่ยก็ ต้องพูดตามตรงว่าไม่ได้กระเตื้องขึ้นแม้แต่น้อยครับทุกทีมยังใช้จ่ายอย่างรัดกุมมีปัญหาในการคุยเรื่องค่าเหนื่อยคุยเรื่องค่าตัวกับนักเตะหลายคนครับเห็นได้ชัดว่ากว่าจะปิดดีลนึงเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานครับ สุดท้ายเนี่ยพอเม็ดเงินในสโมสรมันไม่ได้เอื้อครับเจ้าของสโมสรไม่ได้ร่ำรวยเหมือนกับกลุ่มนายทุนที่เข้ามาเทคโอเวอร์ทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ย สถานการณ์มันก็เลยย่ำแย่กันไปทั้งลีกครับและสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่ามันก็ดึงฉุดลงเหวกันไปทั้งหมดครับ แต่ตอนนี้มันก็ยังไม่มีอะไรการันตีว่า คนไทยเราจะไม่ได้ดูกัลโชเซเรียอาแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางด้านบีอินรวมถึงผู้เจรจาของกัลโชเนี่ยจะสามารถหาข้อตกลงแล้วก็ เขาเรียกว่า หาข้อสรุปในเรื่องนี้ได้เร็วแค่ไหนครับซึ่งผมคิดว่า เดี๋ยวก็คงจะสามารถหาข้อตกลงกันได้แหละครับเพราะว่า ในท้ายที่สุดเนี่ยถ้า กัลโชเซเรียอาไม่ได้มาถ่ายในไทยหรือว่าในประเทศใหญ่ๆอย่างอินเดียออสเตรเลียเนี่ย เชื่อว่าลีกจะขาดรายได้ไปมากจนเกิดปัญหาใหญ่ตามมาอีกแน่นอนครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของ Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน